ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะลงไปข้างล่างนะครับ จากห้องพัก อันนี้ก็จะเป็นทางเดินลงไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสาบ ลงไปห้างครับ ข้างล่าง เดินจากห้องพักมา สำรวจเมืองต่อ ช่วงนี้ยังว่างอยู่ เริ่มงานวันที่1ยังพอมีเวลาเที่ยวก่อน สวัสดีครับพี่มี่ หยุดเหรอครับ สวัสดีครับโบ ใช่ครับ หน้าวิ่งครับ แต่หนาว อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างล่างนะครับ เดินจากห้องพักมาประมาณไม่ถึง10นาทีครับ ทางนู้นก็จะเป็นทะเลสาบซูริก ยาวไปนู่นนะครับ แต่ต้นไม้บังอยู่ วิ่งละ เร็วดี สวัสดีครับพี่ดาว ผมยังไม่เคยลงมาตรงนี้เลย แต่เห็นในแผนที่น่าเดินครับ นี่ก็จะเป็น ทุ่งตรงนี้เขาจะเลี้ยงแกะ นี่ครับ แกะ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  ส่วนมากก็แถวนี้ก็จะทำฟาร์มครับ ข้างล่างก็ เป็นเมือง หนาวครับวันนี้ 6 องศา แต่ก็ อากาศดีอยู่นะครับ ทางที่เรา เดินเดี๋ยวขากลับเราก็จะขึ้น โอ้ ก็ ดูแล้วก็เหนื่อยใช้ได้เลยแล้วเนี่ย ใกล้ถึงห้างแล้ว อีก ประมาณ 5 นาทีครับ ดูจากแผนที่แล้ว เมื่อตะกี้นี้มี คนเดินไปก่อนหน้านี้ 3 คน แล้วก็มีข้างบนมีคนวิ่งอยู่ บนเขานู้นนะครับ เห็นมีคนวิ่งอยู่ 4-5 คน เดี๋ยวไว้ ให้เราว่างๆก่อน จะมาวิ่งบ้างวันหยุด เดี๋ยวให้ทำงานก่อน โอเค เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย ไลฟ์กันใหม่ ไลฟ์สดใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามชม สวัสดีครับ